สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับ โตโยต้านะครับสามห่วงนะ ทนหายห่วงครับรุ่นนี้ คันนี้สีสัน พอได้นะครับตี 70% นะฮะ มีตำหนิบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับ โดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้ อันนี้ล้อแม็กเดิมขอบ 14 นะครับล้อแม็กมี 5 วงนะครับ ใครได้ไปคุ้มๆเลยนะครับคันนี้ อันนี้ไม่ได้ลอกนะครับเป็นสติกเกอร์ BM นะแต่ลอกก็มีนะครับตรงอื่นนะ นิดหน่อยฮะ อันนี้ภาษี30 มิย67นะครับ พามาดูภายในนะครับ อันนี้นะครับรถเป็น กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย power นะครับ เกียร์ออโต้ อันนี้เครื่องติดง่ายนะครับ อันนี้วัดรอบเสียนะครับคันนี้ เครื่องดีนะครับ คันนี้แอร์หนาวครับ เพลงก็ ไม่มีครับร้องเองครับเพลงครับ ภายในนะครับยังสวยนะครับคันนี้ภายในสวยมากนะครับ รถคันนี้ถือว่า พร้อมใช้เลยนะครับวิ่งทางไกลสบายนะ นี่นะครับ ควันไม่ไหลนะควันไม่มีเลยนะครับ อันนี้เครื่องติดอยู่นะครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ แต่จะพามาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้เครื่อง 4A หัวฉีด 1,600 cc นะครับ รถพร้อมใช้เดินทางไกลสบายเลยนะฮะ เครื่องเงียบมากนะครับคันนี้นิ่มมาก เครื่องเกียร์ดีมากนะครับ นี่นะครับ ไอไม่มีสักนิดนะครับ ขับดีมากครับ ใครได้ไปใช้คันนี้ไม่ผิดหวังครับ